สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพริกไทยดำ Channel ครับ มื้อนี้ช่องพริกไทยดำจะนำเสนอเรื่องราวดีๆของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับ ซึ่งหลังจบจากการแข่งขันนัดแรกกับโครเอเชียแล้ว ทางฟีฟ่านะครับ ได้ออกมายกย่องทีมชาติไทย แล้วก็ นักเตะโดยเฉพาะ มูฮัมหมัด อุสมาน มูซาครับ FIFA ลงบทความยกย่อง มูฮัมหมัด อุสมาน มูซา ไว้ โดยบทความนี้เผยแพร่ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของฟีฟ่าครับ มีใจความว่า ทีมชาติไทย ที่ต่อสู้กับโครเอเชียที่มีรูปร่างที่สูงใหญ่ ได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นการต่อสู้ระหว่างความแข็งแกร่งกับความคล่องตัว และมูฮัมหมัด อุสมาน มูซา คือผู้ที่สร้างความแตกต่างในเกมนี้ มีบทสัมภาษณ์ของ โค้ชพร้อมครับ ชื่นชมมูฮัมหมัด อุสมาน มูซาว่าเป็นนักเตะที่พิเศษ และหาไม่ได้โดยทั่วไปในประเทศไทยครับ แล้วก็ฟีฟ่าก็ได้สัมภาษณ์ มูฮัมหมัด อุสมาน มูซา สตาร์ดวงใหม่ของทีม จิมบี คาเต เฮนาทีมแชมป์ของลีกสเปน ที่ทำประตูแรกของทัวร์นาเมนต์นี้ครับ มีใจความว่า ผมมีความสุขและเป็นเกียรติมากที่ยิงประตูนี้ได้ มันเป็นประตูแรกของผมในฟุตซอลโลก ผมฝึกซ้อมมามากเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ และแนวคิดก็คือพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยทีม ฟีฟ่ายังบอกอีกว่ามูฮัมหมัด อุสมาน มูซา มีส่วนร่วมกับทั้งสองประตูของทีมชาติไทย ซึ่งประตูที่2เขา ซอยกดดันแนวรับโครเอเชีย จนทำให้รณชัยจูวงสุข เพื่อนร่วมทีมยิงได้ มาฟังบทสัมภาษณ์นี้ครับ นั่นคือจิตวิญญาณของฟุตซอล นั่นคือกีฬาของเรา คุณไม่มีทางรู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แต่เรายังคงมีความยืดหยุ่นและมีสมาธิ เราผ่านมาได้และคว้าชัยชนะมาอย่างอดทน ผมรู้สึกโชคดีกับการติดทีมชาติมาเล่นฟุตซอลโลกครั้งนี้ มาทำให้ผมมีโอกาสเรียนรู้สไตล์การเล่น เทคนิค และแท็กติกจากทีมที่แตกต่างกัน และจากโค้ชรวมถึงผู้เล่นที่มีพรสวรรค์อีกมากมาย นี่นะครับมูฮัมหมัด ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ แล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์ของโค้ชครับ โค้ชมิเกลโรดริโกได้สัมภาษณ์ให้กับฟีฟ่าเกี่ยวกับมูฮัมหมัดว่าอย่างนี้ครับ เขาสามารถทำสิ่งพิเศษบนสนามได้ มูฮัมหมัดไม่ใช่นักเตะแบบปกติธรรมดา ถือเป็นพรสำหรับเราที่มีนักเตะคนนี้ที่มอบสิ่งที่พิเศษให้กับเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่มีโดยทั่วไปในประเทศไทย ประสบการณ์ของมูฮัมหมัดในสเปนได้เปลี่ยนแปลงทีมชาติไทย และตอนนี้เรากำลังตระหนักดีว่า ถ้าเราสร้างทีมที่อยู่รอบตัวเขา เขาก็สามารถทำสิ่งพิเศษในสนามได้ นี่คือบทสัมภาษณ์ของโค้ชครับมิเกลโรดริโกซึ่งได้ยกย่องมูฮัมหมัด อุสมาน มูซาไว้ครับ สำหรับนัดต่อไปทีมชาติไทยก็สิมีคิวแข่งกับทีมชาติคิวบาครับ ในวันที่ 17 กันยา คือมื้ออื่นนี่แหละครับ เวลาประมาณทุ่มครึ่งครับ 19 นาฬิกา 30 นาที ตามเวลาประเทศไทยครับ ทางทีสปอร์ต 7 สำหรับเรื่องราวดีๆ นี้ก็คัดลอกมาจากเพจฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ หวังว่าท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านสิพอใจกับคลิปนี้ หรือพอใจกับทีมชาติไทย ก็ซอยกันส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ให้ผ่านเข้าไปในรอบ 8 ทีมสุดท้าย หรือว่ารอบลึกๆ ต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน หากผิดพลาดประการใด ทางช่องเองก็ขอโทษขออภัยมาก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ